หลังจากที่ติดตั้ง Windows 7 เสร็จแล้วก็บางทีเราก็ไม่ได้มีการตั้งค่า ปุ่ม สำหรับสลับภาษาระหว่างไทยกับอังกฤษ การจะตั้งปุ่ม สำหรับการสลับภาษาให้เป็น Grave Accent หรือว่าปุ่มตัวหนอนนั้น ให้คลิกไปที่เมนู Start Control Panel คลิกไปที่ Change Keyboard or Other Input Method คลิกไปที่ Change Keyboard Tab Advanced Key Setting Change Key Sequence แล้วก็มาเลือกที่ Grave Accent คลิกปุ่มโอเค โอเค แล้วก็โอเค เพียงนี้เราก็สามารถจะใช้ปุ่มตัวหนอนหรือว่า Grave Accent ในการสลับภาษาระหว่างภาษาไทยกับภาษาอังกฤษได้